คาดว่ากำไรของทั้ง ADVANC และ TRUE ที่เป็นตัวหลักผลักดันกำไรของกลุ่มจะยังเติบโตได้ดีขึ้นค่ะ ปัจจัยบวกของกลุ่ม ICT ในไตรมาส 1 นี้จะมาจาก 2 ประเด็นหลักคือ รายการ Asia Plus Sector Sum'Up วันนี้อยู่กับเชอรี่ปิยธิดาสนธิสมบัตินะคะ 5 Facts about หุ้นกลุ่ม ICT เป็นยังไงเดี๋ยวเชอรี่เล่าให้ฟังค่ะ ภาพรวมของหุ้นกลุ่ม ICT สำหรับไตรมาส 1 นี้คาดว่าจะมีกำไรที่เติบโตดีขึ้นเมื่อเทียบกับไตรมาส 4 ที่ผ่านมา และเติบโตดีขึ้นเมื่อเทียบกับไตรมาส 1 ของปีที่แล้ว เนื่องจากคาดว่ากำไรของทั้ง ADVANC และ TRUE ที่เป็นตัวหลักผลักดันกำไรของกลุ่มจะยังเติบโตได้ดีขึ้นค่ะ ปัจจัยบวกของกลุ่ม ICT ในไตรมาส 1 นี้จะมาจาก 2 ประเด็นหลักคือ 1. ฐานรายได้ค่าบริการจะยังเพิ่มขึ้น จากการปรับราคาแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตสำหรับลูกค้าแบบเติมเงินขึ้นตั้งแต่เดือนกุมภาที่ผ่านมา อันนี้ก็จะช่วยผลักดันรายได้เฉลี่ยต่อเลขหมายต่อเดือนให้ยังคงเติบโตขึ้นได้ต่อ 2. มาตรการจากภาครัฐ เช่น Easy e-Receipt และการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทเฟส 2 แก่ผู้สูงอายุ ช่วยหนุนการจับจ่าย อันนี้ก็มองว่าน่าจะช่วยให้ยอดขายอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือขยับสูงขึ้นได้ต่อค่ะ ส่วนปัจจัยลบที่คาดจะเป็นตัวกดดันการดำเนินงานของกลุ่มในไตรมาส 1 นี้ คือรายการพิเศษที่อาจมีการตั้งสำรองด้อยค่าสินทรัพย์ จากทั้ง ADVANC และ TRUE ซึ่งเป็นรายการทางบัญชีที่จะกระทบต่อกำไรกลุ่ม และอาจทำให้กำไรของกลุ่มต่ำกว่าที่เราเคยคาดไว้ได้ แต่รายการประเภทนี้เป็นรายการที่ไม่กระทบกับเงินสดค่ะ หุ้น Top Pick เราเลือก ADVANC เป็น Top Pick ของกลุ่ม เนื่องจากมองว่าระยะสั้นก็จะมีกำไรในไตรมาส 1 ที่ยังเติบโตได้ทั้ง Q on Q และ Year on Year แต่ราคาหุ้นยัง laggard กลุ่ม โดยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาหุ้น ADVANC ปรับตัวลดลงมาในขณะที่หุ้นอื่นๆในกลุ่มมีราคาที่ปรับขึ้นค่ะ สำหรับแนวโน้มไตรมาส 2 ของปีนี้ แม้ว่าในไตรมาส 2 ของทุกปีจะเป็นช่วง low season ของธุรกิจ แต่คาดว่ากำไรโดยรวมของกลุ่ม ICT ในไตรมาส 2 ของปีนี้ จะยังทรงตัวได้ หรือชะลอตัวลงเพียงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อน และจะยังเติบโตขึ้นได้เมื่อเทียบกับไตรมาส 1 ของปีที่แล้ว เพราะกำไรของ ADVANC และ TRUE ที่นอกจากจะได้ประโยชน์จากการปรับขึ้นราคาแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตอย่างเต็มไตรมาสแล้ว ยังได้แรงหนุนจากช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะมีรายได้ที่เกี่ยวกับนักท่องเที่ยวซึ่งเพิ่มขึ้น เช่นซิมนักท่องเที่ยว บริการโรมมิ่ง จึงคงคำแนะนำการลงทุนสำหรับหุ้นในกลุ่ม ICT มากกว่าตลาดค่ะ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามโซเชียลมีเดีย Asia Plus Group ไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับรายการ Asia Plus Sector Sum'Up สวัสดีค่ะ